มาเรียนที่เรานะครับ ก็เรียนอบรมนะฮะพร้อมสอบใบขับขี่มองไปไกลๆ ใช่ครับพี่เซนเห็นลูกคลื่นไหม เห็นไหมครับไม่ เรามองไปไกลๆสักนิดหนึ่งครับพี่เซนถ้าเราเห็นลูกศรขาวๆ ก็แสดงว่าเป็นสัญลักษณ์ของลูกคลื่นนะครับนะลูกระนาดนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวที่จะเบรกก่อนล่วงหน้านะครับพี่เซนการขับรถก็ต้อง การมองของเราก็ต้องมองไปไกลๆแล้วสังเกตการชะลอรถให้ผมหน่อย ข้างหน้ามียูเทิร์นป้ายยูเทิร์นอยู่ข้างหน้าเราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ มองขวาเราเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนเลน ใช่ครับการขับรถสายตาของเราก็ต้องมองให้คล่องครับ นะอย่าไปมองแบบตรงอย่างเดียวนะสายตาของเราต้องกวาดสายตามองนะฮะเหยียบคลัตช์ให้ผมหน่อย เพราะว่าเราต้องยูเทิร์นนะครับเปลี่ยนเกียร์2ให้ผมอย่าพลาดในการเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์เลยครับอย่ารอ เกียร์ผิดครับ ครับเกียร์ผิดนะครับไม่รีบนั้นถูกละ หมุนขวาไป โอเคเข้าเกียร์หนึ่งให้ผมหน่อยครับ พี่เซนเข้าเกียร์หนึ่งให้ผมหน่อย ปล่อยคลัตช์ขึ้นเบาๆ มองไปข้างหน้าครับ ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับให้อยู่ในเลนซ้ายนะครับ คืนมาก่อนเร็ว อีกทีไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขวานิดนึง ไปตรงไปเลยครับ <laughs> ไป ไม่ใช่ซ้ายเนี่ยครับพี่ไป ต้องขวาเลยครับพี่เซนข้างซ้ายคลองนะครับไปเถอะครับ ไป อย่าคืนเกินมาซ้ายครับคืนพวงมาลัยมาซ้ายก็ลงคลองเลยเปลี่ยนเกียร์สองครับ เหยียบคลัตช์ลงไป ซ้ายลงครับ ไปตรงไปครับ อยู่เลนนี้แหละ ตรงไปเวลาคือล้อยูเทิร์นเนี่ยพี่เซนต้องดูด้วยครับให้มันตรงทางของเราด้วยครับพี่เซน นะครับมันไม่ตรงทางเนี่ยถ้ามันไม่ตรงทางเราก็ต้องจัดให้ตรงทางนะครับอย่าหลุดออกจากช่องทางนะครับเวลาเราคืนล้อเนี่ยครับ เวลาเราเลี้ยวยูเทิร์นอย่างเงี้ยครับ มันหลุดออกจากช่องทางก็เอาไม่ทันเลยนะครับรถเนี่ยครับในการฝึกของเราเนี่ยครับ ตรงไป เพราะว่าเราฝึกยูเทิร์นกันอยู่นะครับตอนนี้ เบาให้ผมหน่อย ไปแตะค้างไว้สม่ำเสมอ ให้คันเร่งไปตามสม่ำเสมอของแบบนั้นนะครับแล้วก็เหยียบคลัตช์ลงไปมือนิ่งก่อนนะฮะ เหยียบคลัตช์ มือนิ่งโอเคถ้าเรานิ่งแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้เลยครับ
เกียร์หนึ่งนะครับ
สามครับ ไปตรงไปเลยครับ